อ่ะประเทศไทยเร็ว
ไม่ควายเดี๋ยวควายปิด
อ่า
เดี๋ยวควายควายไทยก็ปิด
อ่าคุณยายจะเอาไปลงอะไร
เรื่องจะชู
อ่าลง ยู ทู๊๊๊๊ อ่าร้องประเทศไทยเร็ว
กล้อง
อ่าไม่ได้ร้องประเทศไทยอีกสิ
มา ธงชาติไทย
อ่าน้องชอบธงชาติไทยเหรอ
จะจะ
น้องร้องเพลงชาติไทยสิเร็ว เร็วๆสิแล้วคุณยายจะได้เอาไปลงอะไรนะ
ปาไปลงถูถู
อ่าไปลง ยู ทู๊๊๊๊ อ่ะร้องเร็ว
ปาไปลงปาไปลงถู ไป ลงไปลงถูถู
อ่า ยู ทู๊๊๊๊ อ่ะร้องเร็วประเทศไทยเร็ว
ไปลงถูไปลงถูถู
อืม ยูทู๊๊๊ น้องแทนร้องเพลงประเทศไทยนะอ่ะน้องแทนร้องเพลงประเทศไทยเร็ว